สวัสดีค่ะ พบกับแก้มที่วันนี้จะพาทุกคนมาเรียนรู้และเข้าใจถึงวิธีการทำงานของโฆษณาบน Google เชิงลึกค่ะ ตอบคำถามคาใจว่าทำไมจะต้องทำโฆษณาบน Google และเราจะมีหลักการหรือวิธีการอย่างไรบ้าง ที่สามารถทำโฆษณาบน Google ให้เข้าถึงอัลกอริทึมของ Google ตาม Best Practice ของ Google ค่ะ อยากรู้ว่าเว็บไซต์สามารถทำอะไรได้บ้างเนาะหรือว่าบางคนค่ะ ก็อาจจะมีแฟนเพจ Facebook ในการทำธุรกิจอยู่แล้ว ตัว GDN หรือว่า Display Network อะค่ะ Google ก็จะบอกว่าถ้าเกิน 0.3% ขึ้นไป ถือว่ามีอัตราการคลิกต่อการแสดงผลที่ค่อนข้างดีนะคะ เราก็จะให้ AI อะค่ะ ช่วยหาวิธีหรือว่าเลือกวิธีการประมูลคำให้เรานะคะ ให้เกิด conversion สูงสุดนั่นเองค่ะ